3 การจัดฟันสำหรับคนที่ไม่อยากให้เห็นเหล็กจัดฟัน อันแรกนะคะก็ที่ทุกคนรู้จักกันจะเป็นการจัดฟันใส วิธีการเราก็จะใช้เป็นตัว aligner นะ จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เราจะผลิต aligner เป็นชุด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 แต่ละชุดเนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนฟันทีละนิดทีละนิดเหมือนเป็นการ shape ฟันตาม aligner นั้นๆนะคะส่วนสุดท้ายเนี่ยคาดหวังให้มันสวยแบบในแผนนะคะ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเราก็จะไม่เห็นเหล็กนั่นแหละ ตัวข้อเสียก็เราต้องเอาตัว aligner เนี่ยไปถอดใส่เอง ถ้าคนไข้ไม่สามารถถอดใส่เองได้ แล้วก็ใส่จำนวนชั่วโมงไม่มากพอ ลืมใส่หรือทำหายอย่างเงี้ยก็จะทำให้ฟันของเราอะเคลื่อนไปไม่ตามแผน การจัดก็อาจจะไม่ได้สวยอย่างในแผนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรก ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นในลักษณะ bracket เซรามิกหรือ Damon Clear มันก็จะเป็นการติดเหล็กแบบที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ แต่ว่าตัวเหล็กเนี่ยจะเป็นเซรามิกคือสีจะเหมือนฟัน ข้อจำกัดของแบบนี้นะ อาจจะมีความจำเป็นในหลาย ๆ เคสเลยที่จะต้องใส่ลวดที่มันเป็นสีเงิน ในช่วงที่ใส่ลวดสีเงินนะคะ มันไม่เห็นตัว bracket เซรามิกก็จริง แต่ก็จะเห็นลวดสีลวดที่มันคาดบริเวณฟันของคนไข้ได้ บางทีเราก็ต้องใส่ chain เนาะในการที่เราจะต้องดึงฟันจากที่ห่างให้ชิดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะแบบเห็นยางได้บ้าง bracket เซรามิกเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงแหละ แต่ว่ามันก็จะเปราะมีโอกาสแตกหักได้ ถ้าสมมติว่าแตกหักก็อาจจะทำให้คมหรือว่าบาดในบริเวณช่องปากได้นะคะ ส่วนข้อดีของวิธีนี้ก็คือคนไข้ไม่ต้องไปสอดใส่เอง เราอาจจะไม่ต้องมาหาหมอทุกเดือน แต่ก็อาจจะต้องทุก 2-3 เดือนครั้งแบบนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็น bracket ที่ติดด้านในช่องปากของเรา ถ้าสมมติเป็นด้านบนเราจะติดตรงด้านข้างในเพดานตรงเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นด้านล่างเราก็จะติดบริเวณตรงลิ้น คลิปนี้อัดตอนเดือนกันยา 2568 วิธีนี้ที่คลินิกนะยังไม่ได้เอาเข้ามานะคะ ข้อดีนะก็คือมันจะไม่เห็นอุปกรณ์นั่นแหละ เพราะว่าอุปกรณ์อยู่ด้านใน อย่างหนึ่งคือมันจะสามารถออกแบบการเคลื่อนฟันได้ คล้ายๆจัดฟันใสแหละ เรามีฟันตั้งต้นเนาะ แล้วเราก็จะออกแบบฟันตอนสุดท้ายว่าให้เป็นยังไง แล้วเราก็ออกแบบจากในอุปกรณ์เนี่ยเพื่อให้เขาเคลื่อนฟันตามสิ่งที่เราอยากให้เป็น ส่วนข้อเสียเนี่ยส่วนตัวก็คือยังไม่เคยทำอันนี้นะ แต่ว่าเท่าที่เห็นอุปกรณ์เนี่ยคิดว่าการทำความสะอาดก็คือจะค่อนข้างยากเนาะด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่ด้านใน ถ้าสมมติว่าเราแปรงไม่ถูก มันอาจจะมีหินปูนมาเกาะ ถ้ามีหินปูนมาเกาะมีปุ่มกระดูกตรงบริเวณลิ้นหรือเพดานค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็อาจจะไปขัดขวางตัวเครื่องมือ ซึ่งการจัดฟันแต่ละแบบแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แนะนำว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาอยากแก้ไขนะคะ อยากจัดฟันให้ลองไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่าปัญหาของเราเนี่ยสามารถแก้ด้วยวิธีไหนได้บ้าง มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกับคุณหมอที่ทำด้วยนะคะ และก็เช่นเดิมนะ ถ้าอยากมาปรึกษาจัดฟันที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ จะมีคุณหมอที่รับจัดฟันเข้าทุกวันเลย แต่ว่าแนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะ ใครสะดวกบ้านเขียวเข้าไปที่ ID นี้ได้เลยค่ะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ